มรดก10 ล้านสร้างได้ด้วยเงินแสน
อยากรู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไง อธิบายตามภาพนะครับ ตัวอย่างอายุ 50 นะครับผมออมแค่ 10 ปีนะครับผมแล้วก็ตลอดทางนะครับมาคุ้มครองถึง 10 ล้านบาทนะครับผมจนถึงอายุ 99 ปีนะครับผมครบ 99 ปี รับเงินคืน 10 ล้านบาท
เฮ้ยมันมีขนาดนี้เลยเหรอแล้วตัวเลขอะเบี้ยจะแพงไหม
มี เราดูในภาพถัดไปเลยครับ
ไปไหนขอดูตัวเลขก่อนก็เนี่ยอย่างสมมติอายุ50เนี่ยมันก็จะใช้เบี้ยปีหนึ่งอะประมาณ601,000ตามแบบเขาคือ10ปีใช่ไหมก็เพราะฉะนั้นมันจะใช้เงินแค่6ล้าน1ในขณะที่ตลอด10ปีเนี่ยได้ความคุ้มครองไปละ 10 ล้าน
ใช่ 10 ล้าน ครับ
ก็คือมรดกเนาะก็คือคนเนี้ยเขาก็จะไม่ต้องห่วงคนข้างหลังแล้ว
ครับ
ว่าลูกจะเรียนจบไหมนู่นนั่นนี่คนอายุ50พ่อแม่ก็ต้องอายุเยอะแหละ
ครับ
ถ้าเกิดขาดเขาไปเนี่ยเขาก็ไม่ต้องกังวลแล้วเนาะถ้ามี10ล้านเนาะ
ก็เห็นด้วยนะ
อาจจะเหมือนกับว่าพอถึงระยะหนึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเอาเงินของเรากลับมาใช้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ
อ่า
ก็เท่ากับตอนเราเกษียณอะเรามีเงิน6 ล้านอะ
อ่า คำว่าเงินกลับมาใช้เดี๋ยวเราดูภาพถัดไปกันครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคนเขาบอกว่ามันยาวอะภาระหมดแล้วทำไงดีอะ
อันนี้คือมีหน้านี้นะครับผมมูลค่าเวนคืนคือปิดบัญชีระหว่างทางนะครับให้เห็นได้ง่ายนะครับสมมุตินะครับเอาที่ปีที่10แล้วกันนะครับเราออมมาทั้งหมดนะครับปีละ 600,000 บาทถูกไหมครับผม10 ปีคือ
6 ล้าน
6 ล้านบาทนะครับผมสมมุติอยากจะเลิกเลยนะครับปีที่10นะครับภาระหมดแล้วนะครับผมก็รับ 4,980,000 บาทตีกลมๆสัก5 ล้านแล้วกันนะคุณจิต
ก็หายไปประมาณล้านหนึ่ง
หายไปล้านหนึ่ง
สมมติ10ปีหายไปล้านหนึ่งสมมติเรามาหาก็ปีละแสนเอาเงินแสนไปแลก10ล้านคิดอย่างนี้ได้ไหม
ก็ปีละแสนเนาะ ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ก็คิดเป็น 1%
เออเนาะก็แค่เปอร์เซ็นต์เดียว
ของ10 ล้านเนาะ
เออใช่ถ้าเราเอาเงิน600,000เนี่ยไปฝากธนาคารเนาะ
ใช่ครับผม อ่า
พลาดพลั้งเป็นอะไรไปในช่วง10ปีอะเต็มที่ก็ได้แค่6ล้านเท่าที่เงินที่เราไปเนาะ
ครับ ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าในช่วง10ปีเนี่ยเกิดพลาดพลั้งเป็นอะไรขึ้นมาบริษัทก็จ่ายให้10 ล้าน
10 ล้านครับผม
เนาะ
แล้วปีที่เท่าไหร่ล่ะที่มันยังเท่ากับ6ล้านล่ะในตัวอย่างนะครับผู้ชายอายุ50นะครับปีที่18นะครับดูที่จอภาพได้เลยนะครับแล้วก็ปีที่มากขึ้นนะครับก็จะได้เงินมากขึ้นด้วยนะครับผมอันนี้เหมือนเป็นเงินสะสมไปด้วยนะครับหลังจากปีที่18ไปแล้วครับ
ก็ดีเนาะ
ตัวอย่างที่เบี้ยประกันแต่ละช่วงอายุนะครับคุณจิตช่วยอธิบายนิดนึงครับ
อ๋อมันโหอายุ20ปีใช้เบี้ยแค่นี้เองเหรอ290,000กับ 230,000อ๋อถ้าอายุ30คือเริ่มมีตังค์แล้วแหละเออก็350,000
ครับ
40 400,000 450,000
ครับ
เฮ้ยอันเนี้ยคือถ้า10ปีมันใช้เงินแค่2.9 ล้านกับ3.5 ล้านหรือว่ามันก็แค่4.5
ใช่
ล้านมันยังไม่ถึงครึ่งเลย
ใช่ไม่ถึงครึ่งเลยถูกต้องครับผม
อ่าโหครึ่งหนึ่งแลก10ล้านก็คือคุ้มนะแล้วยิ่งอายุน้อยเนี่ย
ครับ แล้วแถมผ่อนอีกนะผ่อน10 ปี
ใช่มันทยอยจ่ายอ่ะ
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยก็สามารถลดหย่อนภาษีได้แสนแรก
ใช่ครับผม
เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าคนยิ่งอายุน้อยเนี่ย20 30 40อย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่ง50ก็ตามพอเวลาผ่านไปเนี่ยมันเหมือนมันมีเงินก้อนเป็นหลักล้านให้กับตัวเองอะใน
ด้วย
เนาะ
นะอย่างที่บอกครับอายุ50เลยปีที่18ไปก็ถือมีเงินก้อนแล้วนะครับ
อืม ขนาด50ยัง18แสดงว่าก่อนหน้านี้มันโห
ก็ต้องสั้นลงกว่านี้เนาะ
เออใช่ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะมันเป็นการสร้างมรดกให้กับคนข้างหลังแบบเราไม่ต้องห่วงลูกห่วงพ่อห่วงแม่เนาะถ้าเกิดเราหายไปเนี่ย10ล้านท่านก็สามารถที่จะ
ครับ ครับ
ตั้งตัวได้
ครับ
ในการที่จะปรับตัวหรืออยู่ได้อย่างค่อนข้างสบายแหละ
ครับเห็นไหมเห็นผู้หญิงกับผู้ชายไหมไหนช่วยเปรียบเทียบให้ดูหน่อยครับ
อ๋อใช่ผู้หญิงเนี่ยเบี้ยจะถูกกว่าหุยเยอะนะ
เยอะอยู่เนาะ
เยอะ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 
อายุ50 นี่ห่างกันแสนนึงอ่ะ
ใช่เพราะอะไรเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยโอกาสเสี่ยงในการเสียชีวิตเนี่ยจะน้อยกว่าผู้ชาย
น้อยกว่าแน่นอนครับผม
เฮ้ยถ้าเกิดว่าเขาบอกว่า10 ปีมันยาวไปอ่ะ
เรามีทางออกครับมีสั้น5 ปีนะครับดูตัวอย่างตามภาพได้เลยนะครับแต่ละช่วงอายุนะครับผมลอง
อืม
capture ดูแล้วกันแน่นอนครับสมมติว่าคนที่อายุน้อยนะครับเขาบอกว่าคุ้มครองยาวๆแล้วก็ผ่อนยาวๆแล้วครับมีสูงสุดคือ15ปีนะครับผมก็ capture ดูได้ตามนี้เช่นเดียวกัน
คืออย่างนี้นะเอาจริงๆนะถ้ามองในแง่ของการซื้อความคุ้มครองหรือการกระจายความเสี่ยงอะถ้าเกิดอย่างน้องแบบยังอายุน้อยๆเงินยังน้อยๆเนี่ยเราก็ค่อยๆผ่อนไปก็ได้นะเพราะถึงใช่ไหม
ใช่เพราะจะได้มีกระแสเงินสด
ใช่มันจะได้มีกระแสเงินสดในขณะที่ความคุ้มครองมันเกิดแล้วอะ
ใช่ครับ
มันเกิดที่10 ล้านที่เท่ากันอะ
ครับ
ถ้าบางคนอาจจะมองว่าเออฉันก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรฉันก็ไม่ได้อะไรฉันก็ค่อยๆผ่อนไปก็ได้นี่หว่าโดยที่ใช้เงินน้อยไง
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เอาเงินที่เหลือเนี่ยไปทำอย่างอื่นเออเพราะฉะนั้นก็คือดูเอาตามความเหมาะสมของแต่ละคน
ใช่ครับผมคิดว่า
นะ
อายุน้อยชีวิตยังต้องดำเนินต่อแล้วก็ยังต้องมีรายได้ต่อเนื่องด้วยที่พูดมานะครับดูดีหมดเลยนะครับแต่สุดท้ายนะครับคนส่วนใหญ่จะห่วงเรื่องนี้ครับห่วงเรื่องประวัติสุขภาพครับผมช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงนี่เป็นไฮไลท์เหมือนกัน
ไอ้อยากจะบอกว่าแบบประกันแบบเนี้ยมันโคตรพิเศษรู้ป่ะ
ยังไง
อ่ะแต่ที่สำคัญที่สุดคือต้องแถลงนะ
อ่า
จะเป็นความดันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ครับ
คือให้แถลงไป
ถูก
เนาะพอเราแถลงไปเสร็จปุ๊บผลการพิจารณาเนี่ยจะเป็นของบริษัทไม่ใช่ของเรา
ใช่ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่บริษัทจะดูเป็นพิเศษคือถ้าเกิดคุณแถลงไปแล้วคุณมีการดูแลตัวเองดีหรือเปล่า
ครับ
ถ้ายาที่หมอสั่งกินให้ครบแล้วก็สามารถควบคุมโรคได้โอกาสที่คุณจะได้มรดก10
ครับ ครับ
ล้านนี่คือง่ายมากเมื่อเทียบกับแบบประกันแบบอื่นไง
อ๋ออย่างนี้นี่เองนี่คือแบบพิเศษถูกไหม
อ่า ใช่อันนี้คือเป็นแบบพิเศษด้วยชื่อของเขาคือ Legacy คือการส่งต่อมรดกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วแหละคนที่แบบดำเนินชีวิตมา
ครับ คนที่มีมรดกก็ต้อง
ก็ต้องมีบ้างแหละคือคนส่วนใหญ่จะพูดว่าโอ้ยคนอายุเยอะมีความดันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
อ่ะคำว่าเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับประกันบางเรื่องมันไม่ปกติถูกไหมแต่ถ้าแบบประกันแบบนี้ค่ะส่งเข้ามาเลยค่ะแต่ขอให้แถลงความเป็นจริง
ครับ ครับ
นะแล้วการพิจารณาอยู่ที่บริษัทค่ะ
ครับผมขอแถมข้อดีอีกหนึ่งข้อนะครับ
โอ้จะบอกว่าข้อเนี้ยโคตรละสำคัญเพราะว่านักธุรกิจเนาะเขาก็ต้องมีการทำธุรกิจแหละและในบางครั้งถ้าเกิดว่าธุรกิจเกิดสะดุดค่ะสามารถที่จะกู้ค่ะ
กู้ได้ด้วย
ใช่เอากรมธรรม์ที่เราส่งเนี่ยแหละค่ะไปกู้โดยที่
ไม่ต้องเลิกถูกไหมคือมูลค่ายังอยู่
ไม่ต้องเลิก ใช่มูลค่ายังอยู่แล้วก็ความคุ้มครองก็ยังอยู่
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปหาหลักทรัพย์ไปหาใครค้ำประกันไม่ต้องหาอะไรให้วุ่นวายถือกรมธรรม์ฉบับเนี้ยค่ะเข้าไปเลยค่ะที่สาขาไหนก็ได้ของไทยประกันก็สามารถที่จะกู้ได้เนาะในขณะที่ดอกเบี้ยก็ไม่ได้สูงปรีดปราด
ครับ โอเค ครับผมสรุปว่าคุณจิต
โดยสรุปเลยนะคะมรดก10 ล้านค่ะสร้างได้ด้วยเงินแสนจริงๆอย่างที่เมื่อกี้เราให้ดูเนาะ
ว้าวมากนะ
ไม่ นะว้าวมากไม่ว่าจะเป็นระยะส่ง5ปี10ปี15ปีคุณสามารถเลือกได้นะว่าคุณสะดวกที่ตรงไหน
ครับ ครับ ตามความเหมาะสมแล้วกัน
แล้วก็จะบอกว่าอย่างคนที่ห่วงในเรื่องของสุขภาพแบบประกันนี้ด้วยชื่อของเขาคือ
ครับ
Legacy เป็นการส่งต่อมรดกเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก็จะมีการพิจารณาแบบพิเศษค่ะแต่
ครับ ครับ ออกมาเพื่อสิ่งนี้เลย
ใช่แต่ขออย่างเดียวคือต้องแถลงนะคะว่าคุณเป็นอะไรแล้วผลการพิจารณาอยู่ที่บริษัทนั่นเอง
ครับ ครับ ครับสภาพคล่องนี่เองครับ คนจะมองว่าโอ้ยเงินต้องเก็บไว้ถึงอายุ 99 เลย อันนี้ไม่ใช่นะครับผม สามารถเลือกสภาพคล่องได้ว่าเราเนี่ยหมดภาระเมื่อไหร่นะครับ ก็มาดูตารางมูลค่าเวนคืนนั่นเองครับคุณจิต
ใช่พอเราดูเวรคืนปุ๊บได้เงินมาอันนี้ก็คือเงินของเราที่เราจะสามารถเอาไปใช้ได้ละในระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยสบายใจสบายใจ
ครับ ครับผมเข้าใจครับ
เนาะ
คลองก็สูงนะครับ เลือกระยะส่งได้ถูกไหมครับ กู้ได้นะครับผม ก็ถ้าเกิดมีอะไรก็เรื่องของตารางเวนคืนนี่อีกนะครับ ทั้งหมดภาระนะครับผม โอ้นี่ข้อดีตั้ง 4-5 ข้อแล้ว
ใช่
นะครับผม คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผม เก็บแบบ เลกาซี่
สร้างมรดกได้สำเร็จ
โอเคครับสวัสดีครับ
เนาะเนาะเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย